ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้ก็มีแนวทางความฝันของแอดมินอีกแล้วพี่น้อง ผู้ใดเป็นแฟน ผู้ใดเป็น เอฟ ซี กะมารอฟังเอาเด้อค่ะ แต่ผู้ใดบ่มักฟัง ผู้ใดว่าสัมมาแกะ ผู้ใดว่าเว้า นี่เว้าแบบเว้าโดนโพด กะเลี่ยนผ่านนะคะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องมีความเว้า ถ้าเฮาบ่มีความเว้า เฮาก็บ่ได้เวลา บ่ได้นาที เฮาก็ลงบ่ได้นะคะพี่น้อง มันมีกำหนดกฎเกณฑ์นะคะ แอดสงกรานต์ก็เว้าไปตามจริง ตามเอ่อความฝันนะคะ คือมีความฝันก็อยากมาให้ เอฟ ซี เพิ่น เพื่อเพิ่นจะได้ปลดหนี้นะคะพี่น้อง เพื่อเพิ่นจะได้ใช้ได้สอยนะคะ ถึงจะว่าเลขหลายโต ความฝันมันก็ตีได้หลายอย่างนะคะ คันเฮาบ่ลงหลายโต เพิ่นก็ทักมา คันฝันเกี่ยวกับตัวเอง ฝันเกี่ยวกับนี่ เฮาก็ต้องลงรายละเอียด ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นเป็น เอฟ ซี แท้ เพิ่นสิบอกให้ลงรายละเอียดนะคะ ไปเอาหังผู้ใดก็เลย มันก็เลยเพิ่มเติมขึ้นมา มันก็เลยเพิ่มเติมหลายตัวพี่น้อง แต่มันก็ออกอีหลีดีล่ะ ตามที่ลงมานะคะ ของบางคนก็ออกเลขบ้าน จังของแอดเลขลูก บางเทียก็ออกนะคะพี่น้อง เลขบ้าน ช่วงที่มันเข้ามาดูๆเข้า เดี๋ยวก็เข้าหกศูนย์ เดี๋ยวก็เข้าหกสาม เดี๋ยวก็กลับหัวเป็นเก้าศูนย์ มันเข้าเลขบ้านดีคักค่ะพี่น้อง กะวังหนึ่งหันนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกแปด กะเข้าสองคลิปนะคะพี่น้อง ของแอดนะคะ กะเข้าสองคลิปนะคะ คลิปที่สองมันกลับหัวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ความฝันกลับหัวแต่ว่ามันกะเข้า กลับหัวมันก็จะได้ห้าเก้าตรงๆนะคะพี่น้อง แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายจังเข้าห้าหกตรงๆเลย แต่ว่าเสียดาย ฝันอยู่พี่น้อง ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์ หังบ่เอาลงให้พี่ให้น้อง เพราะว่ามันหลายความฝันซะเหลือเกินนะคะ ก็เลยบ่ได้เอาลงนะคะ ฝันว่าเขามาสลับเอาโทรศัพท์ ก็บ่ได้เอาลงให้พี่น้อง ว่ามันสิบ่ออกตัวเก่าเนาะพี่น้อง เออ กะความฝันของแอดนารอบสองกะให้ห้าสี่เก้ากะตัดเลนก็จะได้ห้าเก้ากลับหัวลงก็จะเป็นห้าหกไหมค่ะพี่น้องนี่คือรอบสองนะคะกลับหัวเฮาก็บอกอยู่แล้วเก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะคลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะให้กับช่องน้อยๆเพื่อเป็นกำลังแรงใจพี่น้องทำช่องมากกับว่าได้หลายอีหยังมากมายดอกแต่เป็นคนมักนะคะมักในช่องทางนี้นะคะพี่น้องเอาบัดนี้กะงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกแปดนะคะพี่น้องฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะฝากเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาแต่จะหาค่ากับข้าวกับบ่ว่าค่ะพี่น้องมื้อวันจันทร์คือมื้ออื่นนะคะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่เจ็ดนะคะเป็นวันที่เจ็ด เจ็ดกันยายนหกแปดถ้าหาค่ากับข้าวมื้ออื่นก็ได้ความฝันของแอดกะมีฝันเห็นโตอีกคือเก่าพี่น้องหลังจากที่ฝันฝันอันฝันดีดีพี่น้องเอาคลิปคุณยายหนูละลงฝันบ่แม่นฝันมื้อวานนี่ฝันมื้อก่อนค่ะเป็นฝันมื้อก่อนเลยก่อนบุญข้าวสากมื้อก่อนนี่นะคะฝันตามมื้อวันที่วันที่ห้าค่ะคืนวันที่ห้ามาหาเออคืนวันที่ห้าละคืนวันที่สี่มาหาวันที่ห้าอืมฝันพี่น้องหรือว่าพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องสิมาเอาอ่าข้าวสากก็บ่รู้จักเป็นฝันเพราะว่าหรือว่าจะมีเส้นในทางนี้ก็บ่จักนะคะเป็นฝันเห็นคนมาสิจัดงานพี่น้องสิจัดงานจัดผันจัดคือจังอยู่เฮียนน้าสาวน้องแม่แม่พี่น้องที่บ้านเลขที่เพิ่นศูนย์เจ็ดเก้าแม่พี่น้องจัดคือสิมาจัดอยู่หั่นล่ะบ้านนี้หมู่แอดนี่ผันไปแก่เอาหมูมาพี่น้องบ้านคนก็ยืงยางยืงยางคนบักหลายคนสมาคนมางานเนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้แอดนี่ก็ไปแก่เอาหมูมาได้ดิพี่น้องหมูสองโตแก่หมูมาได้สิมาใส่งานพะนะนี่ล่ะว่าฝันหยังหลายดิพอแต่นั้นเห็นคนยืงยางยืงยางมีอั่นพี่สาวคนหนึ่งนี่ล่ะว่ามามามาว่าสั่นว่าเอามามันสิบ่ทันมันสิบ่ทันว่าสั่นเว้าแค่นั้นล่ะพี่น้องก็เอาหมูมาจากรถลงจากรถมาขนหมูหมูเป็นโตดิค่ะบ่แม่นหมูเป็นกิโลหมูเป็นโตเลยสองโตเป็นหมูขาว นี่ล่ะพี่น้อง สิโฟกัสที่บ้านเลขที่เพิ่นนำเนาะพี่น้อง สองโตก็สิเป็นสองสี่ติพี่น้อง กับฝันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝันบ่ยาวนะคะ แต่ว่ามีฝันได้โตนำคือเก่าพี่น้อง วังหนึ่งหันกลับหัวเนาะค่ะ ฝันได้โต แต่โค้งสุดท้ายกะเข้าที่ห้าหกอยู่ค่ะ ฝันได้โตนะคะ กะฝันได้จังสี่กะเลย แอดกะเลย เอาเลขทะเบียนรถของแอดนี่ล่ะค่ะ เป็นรถของแอดนี่แหละคิดว่า เป็นคันสี เป็นโตโยต้าคันนี้ล่ะค่ะ แก่มาก ก็คือทะเบียนรถกะห้าสองศูนย์สี่พี่น้อง บ่ตัดให้ ให้พี่น้องตัดเอา ให้พี่น้องตัดเล่นเอาเด้อค่ะเด้อ คันมันออกอยู่ในนี่ก็คือแปลว่ามันออก แต่ว่าตีเอานี่ แอดตีสองสี่หมู หมูสองโตสี่ขา สองสี่กับสี่หกค่ะพี่น้อง มันก็อยู่ในทะเบียนรถของแอดคือเก่านะคะ มัน มันอยู่ในทะเบียนรถของแอดสองสี่นี่ แต่สี่หกนี่บ่ได้อยู่ แอดเลยว่าหรือว่าเลขตัวเก่าของแอด มันจะเข้าหรือจังใด สี่หกสี่เก้าให้กลับหัวเอาพี่น้อง หรือว่าเลขตัวเก่าสิมา เลขที่แอดฝันได้ห้าสี่เก้า ห้าสี่หกแม่พี่น้อง หรือมันจะมางวดนี้ หรือว่าเลขซุมนั้นสิมา เลขบ้านผู้ที่จัดงานนี่ก็คือศูนย์เจ็ดเก้าค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่ตัดให้ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าหลายโต คันตัดมันสิหลายโต ให้พี่น้องตัดเอา ตัดเป็นเจ็ดเก้า เป็นเจ็ดหกก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง กลับหัวให้อยู่ดอกค่ะ บ่หลายโตดอกพี่เนาะ เพราะมันขับข่ายขับค่าคืออยู่บ้านเลขที่ คืออยู่เฮียนพอ คืออยู่เฮียนอันหน้า มันเป็นขับข่ายขับค่า แต่บ้านเลขที่เพิ่นเฮียนพอน่ะหนึ่งเจ็ดหก แต่ท้ายมันกะกลับหัวลงเจ็ดเก้าอาจจะเป็นเจ็ดหก คือเก่าพี่น้อง แอดก็เลยกลับหัวให้เป็นเจ็ดหก แต่บ่ตัดให้ให้พี่น้องตัดเล่นเอาคือศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า และก็เจ็ดเก้าพี่น้อง ส่วนทะเบียนรถนี่คันตัดก็จะได้หลายโต ให้พี่น้องมักก็ตัวใดก็ตัดเอา มันจะมีห้าสอง สองศูนย์ สองสี่ ห้าสี่ ห้าศูนย์ พี่น้อง มันตัดมันสิได้หลายโต พี่น้องตัดเล่นเอาเด้อค่ะ เลขตัวเก่าของแอดกะมีสี่หกให้กลับหัวเป็นสี่เก้าเอาเด้อค่ะพี่น้อง เขียนหลายก็สิว่าหลายอีก แต่ว่าแอดขอเน้นเลขบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปากกาแดงหมดก็เลยได้ใส่ปากกาสีน้ำเงิน เน้นเน้นคือเลขบ้าน เพราะว่ามันไปเข้ากับแม่หนูพอดี มื้อนั้นลงคลิปแม่หนู ก็เลยมาฝันแบบนี้ <coughs> ก็เลยมาเป็นฝันดี หรือว่ามันเป็นเลขของแม่หนู เพราะว่าแม่หนูเพิ่นก็ให้อายุแม่เพิ่นก็คือเจ็ดหกเจ็ดเก้า แล้ววันนี้แอดมักจะฝันคันสมมุติเอาเลขผู้ใดมา มักจะฝันดีแม่พี่น้อง ฝันว่าได้ได้ไปแก้หมูนี่ล่ะ ฝันว่าได้ไปแก้หมูเป็นงานนี่ล่ะ สิมาใส่งานนี่ล่ะ มันเลยเป็นทรงฝันดีๆ ก็เลยว่าหรือว่ามันจะมาของแม่หนู แต่เลขบ้านของน้ากับของแม่ มันก็ไปตรงกันกับของแม่หนูอีกพี่น้อง ให้คนทุนหน่อยพิจารณาเอาใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อพี่น้อง อีกหนึ่งนะคะพี่น้อง เอ๊ะ แอดคือจังเป็นขนคิงลุก บ่แม่นมันสิเข้าอยู่ติพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าทำท่าเด้ เป็นขนคิงลุกหยาบๆขึ้นมาทันที เน้นๆก็คือศูนย์เจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้อง ศูนย์เจ็ดเก้า บาดนี้พี่น้องเอ้ย บาดนี้มาฝันอีกบาดนี้ ฝันในคืนเดียวกันเด้ค่ะ ฝันในคืนเดียวกันเลย ต่อกัน พอแต่หลับไปอีก ฝันเห็นโตพี่น้องบาดนี้ ฝันเห็นโตเลย ก็บ่ได้คิดอีหยังเด้ค่ะ นอนแบบ นอนแบบ อ่า สบายอยู่ บ่ได้คิดหยัง ฝันเห็นอีก แต่บัดนี้บ่มีผู้ใดบอก เห็นแวบบัดเดียว เห็นแวบบัดเดียวเลย เห็นเป็น สี่หกแปดไหมพี่น้อง สี่หกแปด สี่แปดก็ได้ สี่หกก็ได้ มันเข้าความฝันอีกคือเก่าพี่น้อง มันไปเข้าความ เอ่อ มันไปเข้ากันกับเลขที่แอด เอ่อ ฝันตั้งงวดวังหันไหมคะพี่น้อง สี่หกแปด ตัดไปตัดมาก็ได้สี่หก เอาเขาว่าสิบ่ตัดก็สิตัดให้ซะดอกเนาะ หกแปด สี่หก สี่แปดพี่น้อง อันนี้ตัดอยู่ อันนั้นจังบ่ตัด อันนี้มันเป็นโต เลยเลยสิตัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิบ่ตัดก็ตัดให้ก่อน อันซุมนั้นบ่ตัดแล้ว ฝันเทียสองเด้อค่ะนี่ ในคืนเดียวกันค่ะ คืนเดียวกันเด้อค่ะพี่น้อง มันฝันได้ยังสี่ สี่หกแปดนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมกลับหัว หกอาจจะเป็นเก้าก็ได้ จะเป็นสี่เก้าก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นสี่เก้าเป็นหกเป็นเก้าแปดจังสิก็ได้นะคะ นี่คือฝันรอบสองของแอดนะคะพี่น้องก็คือมาอ่าในคืนเดียวกันฝันได้โตเลยนะคะ ก็คือสี่หกแปดค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักตัวใดก็จัดเด้อค่ะ ผู้ใดขัดกะผ่าน แต่ว่าฝันรอบแรกนะ ฝันรอบแรกแอดเน้นศูนย์เจ็ดเก้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คือความฝันของแอดงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด นะคะ ขอให้โชคให้หมาน ขอให้โชคโชคมันมานในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด กับแอดสงกรานต์เหมือนเดิมล่ะค่ะพี่น้องกะมีความฝันกะย่านมันพลาดก็เลยพยายามเอามาให้พี่ให้น้องพิจารณานะคะก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะให้กับช่องน้อยๆนะคะ มักตัวใดก็จัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้อง สิว่าหลายโตมันกับฝันสองเทียนะคะ ในในในคืนเดียวกันนะคะ ฝันได้ตัว ฝันเทียสองนี่ฝันได้ตัวเลยเด้อค่ะค่ะ ฝันได้ตัวเลยก็คืออันนี้นะคะพี่น้องยกขึ้นอีกก่อนเอาเพราะว่าบ่บางหันบ่ได้เขียนกำกับว่าฝันได้ตัวก็เลยยกขึ้นอีกก็เอาคลิปนี้ก็อ่าเดี๋ยวมันสิตัดออกอีกก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะเอาคลิปนี้ก็โชคโชคมันๆค่ะ สวัสดีค่ะ